สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับสวนข้างบ้านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาทำการพรวนดินกระหล่ำดอกนะคะ แล้วก็กำจัดวัชพืชในแปลงนะคะ วันนี้เราก็มียายมาเป็นตัวเสริมให้เรานะคะ ของสวนเรา วันนี้เราทำเยอะค่ะ เมื่อเช้าหว่านผักบุ้งไปแล้ว ตัดหญ้าให้ควายไปแล้ว แล้วก็มาต่อด้วยเมื่อเช้านี้ อ๋อ ถอนรื้อกะเพราไปนะคะ ไม่ได้ไปดูตรงนั้นเลย ให้ยายไปรื้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกผักเพิ่มนะคะ ทางนู้น เราก็เปลี่ยนมาเป็นทางกระหล่ำดอกบ้าง วันนี้เรามาพรวนดินกำจัดวัชพืชนี่ค่ะ เราไปได้หนึ่งแปลงแล้วนะคะ เราก็จะมีร่มให้นะคะส่วนมากเป็นผักขม แล้วเราก็ผักขมเราไม่ทิ้งนะคะ เราถอนไปขายได้ด้วย นี่ ถอนง่ายไหมคะยาย ง่ายมาก ยายบอก บอกให้กางร่ม ดูสิเอากางร่ม แต่คนอยู่นอกร่ม
ก็เอามาตรงนี้มา ก็มาตรงนี้
<laughs> เอาร่มมาให้กาง เอาร่มไปกางดักหน้าไว้ ตัวเองอยู่หลัง หลังแดดนะคะไอเราก็เป็นห่วงยาย กลัวยายเป็นลม
ไม่เคยเป็นลมหรอก
บอกกินน้ำพัก พักได้ ให้พักได้นะคะ กินน้ำ
น้ำก็เอามาแล้วน้ำ
อืม ถ้าเหนื่อยพักได้นะคะยาย
ไม่ได้
กินน้ำเคี้ยวหมากได้ เดี๋ยวยายบอกว่า โอ้ ยายแข็งแรงมาก
ทำ
สุดๆเลย หญิงแกร่ง ขอโทษนะคะ ยายอายุเท่าไหร่เหรอคะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด อ๋อ นี่ยาย ยาย ยายชื่อเล็กนะคะ วันนี้ห่อขนมจีนให้ไปกินที่บ้านด้วยนะคะ เอาข้าวไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องหุงข้าวเย็นบ้านนะ เดี๋ยวหนูห่อให้เลย ไปถึงอาบน้ำนอนนะคะ <laughs> ดูสิเนี่ยให้ล่ม มันนั่งถอนกลางแดดเฉยเลย
เออให้ผัก
แต่ดินมันแบบเราไม่ได้รดน้ำแบบไอ้อะไรนะ ใช้ดินมันก็เลยไม่แน่นเนาะยายใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
มันก็จะถอนง่าย เนี่ย
ง่าย
เดี๋ยวเราก็พรวนดิน เมื่อวานนี้ย่าได้ไปแปลงหนึ่งมั้ง สองวันแปลงทำไปพักไป
ตอนเช้าเอาไว้ดูกินหมดเกลี้ยงเลย
อืม เมื่อเช้านี้ไปรื้อแปลงกะเพรามานะคะ ยายแข็งแรงมาก
ไม่เป็นไร
เนี่ยดึงให้ล่มให้มาหาเจ้าของ
นั่งได้ ถ้านั่งนั่งได้ได้ทำได้ตลอดวัน
อืม แกทำเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก เราไม่ได้บังคับนะคะ เราก็เป็นห่วงยาย
พักก็พักอย่างนี้แหละดีจ้ะ
อันนี้ผักขมเราไม่ทิ้งนะคะ เนี่ย ก็บางส่วนที่มันยาวเราค่อยถอนขายเนาะ อันไหนเสียเวลายายถอนทิ้งได้เลยนะคะ ถ้าแก่แล้วอะไรเงี้ย
โอเค
อันนี้ก็พอแค่นี้แหละผักขมยายที่เหลือถอนเลยลุยเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้ย่าถอนได้สามสิบมัด
จริงเนาะ
สามสิบกรัม อันนี้หมดแล้วก็ลุยเลยถอนที่เหลือเป็นหญ้า นี่นะคะ ผักขมมันยังต้นเล็กๆอยู่
อย่างนี้นะ
สวนเราเป็นผักขม
คราวนี้เสร็จวันนี้นะ
ก็ถอนไปขาย ค่ะ
วันนี้ต้องเสร็จแน่นอน
อืม
มาถึงยาย
วันนี้ก็จะมีการปลูกผักกันนะคะ
ทำที่นู้นก็เหมือนกันเลย
อืมทำได้เรื่อยๆ
หน่อยด้วย
อะไรเงี้ยเนาะ
หน่อยกว่า
อืม
ยาย ลุกพักกินน้ำกินอะไรบ้างโอ้ถ้าให้ยายไปพักไปกินพลูก็ไปได้
กินหมากกินภูเนี่ย <laughs>
<laughs> แต่น้ำก็เอามาแล้ว
เออ เอ๊ะทำไวนะคะ
ไว้อะไร
อืม
ทำเรื่อยๆ
โอเคค่ะ วันนี้เรามากำจัดวัชพืชในแปลงกระหล่ำดอกนะคะ พามาชมบรรยากาศ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าๆแล้วนะ นี่นะคะ ยายก็ทำมา แกทำมาทีละครึ่งแปลงนะคะ ถอนมาเรื่อยๆ นี่ค่ะ
อืม
เหนื่อยพักกินน้ำก่อน
อืมก็ยัง
ยายเคี้ยวหมาก ยายบอก แต่เคี้ยวหมากโอเคอยู่
พักเริ่มมีแล้ว
<laughs> จ้ะ วันนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนข้างบ้านเกษตรผสมผสานด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ